สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปหาเลาะมื้อทำอิฐ <laughs> อยู่ที่วัดใหญ่ไสยภูมิ นครไกสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ่ย มื้อทำอิฐคนก็สิบ่หลายปานใด หาเลาะเบิ่งเครื่องซะก่อน อ่ามีแต่เครื่องจบๆงามๆ เอาเลือกโลดเลือกโลด ข้อยสิหาเลาะเบิ่งก่อน <laughs> เด้ๆๆมีหยังอันนี้มีหยังนี่ หนังเค็มพี่น้องเอ้ย อู้อยากเป็นตาอยากแท้ แต่มันคือใหญ่แท้ <laughs> โอ้ย บะมาจอบเบิ่งวงดนตรีหนุ่มผู้ไทย มื้อแลงญ้องบ่ <laughs> คักๆๆๆๆแคมของ
เลสุกหนึ่งสามสิบห้าพันกีบเลเดอร์เลเดอร์
เบิ่งมีแต่เครื่องงามๆพี่น้องเอ้ย
ขายเล่ขายเล่ส่งเสือจักหน่อยงามๆขายเล่สุกหนึ่งสิบห้าพันเก้าพันเก้าห้าพัน
สามปี สองปีสามปีแล้วเพิ่นบ่ได้จัดหากะปีนี้
ขายเล่สุกหนึ่งสามสิบห้าพันกีบเลเดอร์
นี่เป็นหอมเฮซัก พี่น้องพี่น้อง เจ้าเห็นอิหยังในคอหั้น เห็นคือข้อยบ่ <laughs> สะออนเส้นเด้บักใหญ่ส่ำโปมือพู้ อ๋อโต <laughs> โอ้ยสะออนเพิ่นเด้ มีเกิบ เลาะเข้าไปบ่ได้กินน้ำบ่ได้กินท่า เอ้าเห็นอีกละ <laughs> ยังบ่วิดอยู่ในคอนี่โอ้ยสะออนเพิ่นเด้
ตัวงามมาเราเด้อเขาเด้อ มีแต่ตัวงามเนาะ เอามาเราเด้อ ของเด็กน้อยก็มีเนาะ
เครื่องงามๆพี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงเนาะมาเลือกได้เด้อ
โอ้ กาศยามแลง มื้อทำอิด คนก็บ่ได้หลายปานใด ท่องเที่ยวนครไกสอน เมืองท่า แคมป์ของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ใกล้ คนสิบ่หลายแต่มื้อที่สองที่สาม ว่านะ เดาก่อน เพราะว่า อ่า คนบ่ได้มีบุญ บ่ได้เล่นบุญสองปีคืนหลัง เออ คนก็บ่ได้หลายปานใด ต่างๆ ก็ต่างๆ
มีการ
ก็
มา
ชีก็ได้
ใส
วัดเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ได้บุญได้ทาน แล้วก็ พญานาคราช อ๋อ บรรยากาศยามแลงงามงามพี่น้องเอ้ย บัดแล้วสิมาอัปเดต ลอยกระทงว่าคนหลายส่ำใด มื้อนี้ ທຳອິດກໍບໍ່ໄປ ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍໄປກໍມາລອງເບິ່ງ ຮັບຮອງວ່າຄຸ້ມຄ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດຍາມແລງແສງອອກງາມ ຍ່າງເລາະ ຍ່າງເລາະຕໍ່ບາດນີ້
ก็
ຕາຢາກ ນັ່ງ ຫຼິ້ນ
หกล้านกีบ เพราะฉะนั้นแล้ว
ແຕ ່ ບໍ່แม่นยามบุญนี่อย่าไปนั่ง ຫຼິ້นนะเด้อ
ท่านใดอยากจะร่วมทำหากเนาะ หากหากที่ยังขาดอยู่ประมาณหาสิบห้า
<laughs> แต่ยามเรียนนั่งได้
เนาะตอนนี้ก็
ย่างเลาะคนเดียวนี่
เชิญชวนญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบูชา
ก็โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
อ่าเครื่องขอพรเนาะ เครื่องบูชาขอพรเอิ้นว่าข้าวสารไข่ไก่สำเร็จ ขอความทั่วถึงงอกเงยงอกงามแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียน มีอำนาจวาสนามั่งคั่งพร้อมด้วย
ราคาถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆแฟชั่นถูกโตสาม
ได้เลยนะ อ่าดึงกระป๋องให้ลูกสามกระป๋องไปได้เลยนะเออลูกละโตคือกันนะ อ่าตกสามกระป๋อง
สองชุดเลยลูกได้ก็ได้ด้วย สองชุดก็ได้ สองชุด
เอ็ม จี จี ที
พี่น้องพี่น้องเห็นเป้าหมายแล้วเป้าหมายแล้ว อันต้นสีเหลืองๆนี่ มาตอนนั้นก็ว่าสิถาม และบ่ได้ถามบ่กล้าถามมื้อนี้ต้องฮอดแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย เด้ๆๆๆๆสิลองไปถามเบิ่ง
เบิ่ง
จอสีสัมผัสสิบนิ้ว หน้าจอเต็มไม้ก็มีจอนำมีจอดิจิตอลนำ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดปรับแมนนวลได้มีปุ่มแพนชิปในพวงมาลัย
เอ่ อ
เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮ แล้วก็ครูซคอนโทรลล็อกความไว
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ราคา ยี่สิบเจ็ดพันเก้าร้อย ตัวนี้จะเป็นสุดแต่งคันโตบ่แต่งคันโตบ่แต่งแล้ว
เศร้า เศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดพันเก้าร้อย
คันบ่แต่งเลย ยี่สิบหกพันห้าร้อย
โอ้
แต่งบ่แต่งมันต่างแต่ที่เงินไง คันนี้มีกล้องหอบคันนะ
มีกล่องของขวัญ
โดยกล้องสามร้อยหกสิบองศา ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ทั้งข้างนะแม่น
โอ้
เซ็นเซอร์หลัง ไฟก็ แอล อี ดี เลย ไฟเลี้ยวไฟหน้า
เอ็ม จี จี ที รุ่นนี้อ่า จักกิโลลิตร
ประมาณสิบแปดห้าสิบเจ็ด
สิบแปดล้านต่อลิตร
เฉลี่ยแล้วสิบแปด มีเซ็นเซอร์นะจะจับ เปิดออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้
ไอ้ขึ้นนั่งเลยก็ได้ขึ้นนั่งรถบ่เป็นหยังนั่งรถนี่เขาใส่เบิ่งจอมันมีกล้องสามร้อยสิบองศา
โอ้ ได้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  บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อย่างง่ายๆ
มีไฟฟ้าอีกแมนเข้าเบิ่งจอรถเป็นหยังไอ้ตัวนี้มีกล้องสามร้อยสิบองศาแล้วก็มีสลูปพร้อม
เออ อืม เออ
สอง ดี เราเบิ่งตามมุมกล้องมันเลย ทางหน้าทางหลังข้าง คัน สาม ดี เราเห็นเหาะเห็นมุมสูง ถ้าถ้าอัดประตูเข้ามันจะเห็นแบบนี้เลย แล้วก็เวลาเราขับขี่นะแบบทางมันแคบยังไงแบบมุมอับสายตาเบิ่งนี่เนาะเราเลี้ยว
เออสมมุติว่าเบื้องหน้าเขาบ่เห็นเนาะ
อืม แบบเราเปิดเพลงเปิดแนวอื่นหน้าจอเราบ่ได้เปิดเราเปิดตาเลี้ยวแล้วมันก็โชว์ให้มาเบิ่งแบบนี้เลย มันโชว์ให้กันเอง
เออ
หลังมีกล้องสามร้อยสิบองศา ใส่เครื่องได้หลาย
โอ้ สมกว้างเด้
แล้วก็พับเบาะได้อีกแม่
<laughs> อันนี้หันได้
แม่พับได้
อ่าสมกว้างแท้ พูดพี่น้องเอ้ย โอ้
กว้าง
ซ้ำสีใส่ <laughs> พันห้า แห้งมาเท่าไหร่ก็ร้อย ร้อย
ร้อย ร้อยสิบเก้า แฮงบิดสองร้อยห้าสิบ
เอ่อ อืมอืม
แล้วเขาว่าโอ้ยที่นั่นน่ะเพิ่นมาเว้ามาว่าสู่ฟังกับบ่ซื้อมาสุดดื่มเห็นแต่บ้านเมืองเพิ่นซื้อว่าซั่นซะอ่าป้าอันนั้นเอื้อยนั่นน่ะรับมาซื้อแล้วไปได้ว่าซั่นอันนั้นดื่มกาแฟสีทองนั่นโอ้ยมันก็คักแล้วว่าซั่นมันดีแล้วได้เป็นหันเป็นนี่ก็ได้หลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นไหนมันก็ดีอันนั้นว่าซั่นเถาะเพราะว่ากาแฟอันนี้สามารถ
มาเด้อมาเด้อ
กระปุ้นนี่ถือว่าเท่าไหร่
หาเจ้านะ
เออมื้อแลงจะมากิน <laughs>
มาอีกแล้ว เอาใจลูกค้าสายออนไลน์ โปรโมชั่นนี้แม่นบ่จำกัดจำนวนครั้งที่
แต่สายคนนี้หมายตา ขอบุญกุศล ที่สร้างจงช่วยนำพา ข้าปรารถนา มา เป็น
อ่ะพอแล้วเบิ่งรถนะ เบิ่งไปก็บ่มีเงินซื้อ <laughs> เบิ่งหน้าตาคือเฮานี่สิมีเงินซื้อรถอันนี้ โอ้โห ย่างเลาะกัน มันคืองามแต่ว่า ปาดปาดปา ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ອັນນີ້ກໍສາລາບ່ອນກຳມະການເພິ່ນຢູ່
ลูกค้าเอาอยู่แล้ว
มาซื้อไว้นะครับกาแฟกาแฟเป็นสายตาเป็นกระเบื้องเป็นหมอ
แน่
อ่าเขามาซื้อมาชิมที่ ชิมที่ได้นะมามาชิมกัน
ใจ
มาชิมกันไหมมาชิมโอเค
ที่ว่าได้เมื่อจำหน่าย
อ่ากาแฟไปเข้ามา
ในบ้านเฮาเมืองเฮา
เกี่ยวกับสุขภาพเนาะเกี่ยวกับ
ราคาบ่แพง
ที่ราคาแล้ว
ว่าจะเอาเป็นแก๊สกับแก๊สหรือว่าจะเอาเป็นอันนั้น
อ่า ตาเส้นสิเนาะค่อนข้างเป็นคนนะ
ใจนับ
อ่าจะให้ทาน กินง่ายทานหอมหวานแซ่บเนาะ อ่านี่ทาน อ่าสายตาที่เอาสุขภาพ
อ้าว อิหยังอันนี้ คือมางามกะด้อ ไป เข้าไปเบิ่งก่อน ทางในว่ามันมีหยังแหน่ทางในนี่ แหน่ มันแม่นอิหยังอันนี้ ปืนบ่ โอ้ โอ้ ทางในมีบูธอิสังอันนี้ ไปไปไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเข้าไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ คัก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  เบื้องนี้เพิ่นจะขายอาหาร เออ เป็นแถวไปทางนี้ เบื้องนี้จะเป็นหัตถกรรม ประเภทเครื่องดื่ม อาหาร โอ้ ไปเลาะเบิ่งทางหลังก่อน หยังทางหลัง โอ้คักพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนั้น บ่ได้มาโดนแล้วก็เปลี่ยนแปลงหลายเติบทางนี้ก็ได้ จักสร้างตอนใด เจออิหยังทางนี้ อ้อย อ้อ บ่อนฝากรถทางนี้กลับคืนไป มาเบิ่งทางนี้อีกแม่นหยังอันนี้ป๊า งาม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  โอ้ ปานบ่อนแสดงหนัง คักเว้ย โพ้น โพ้น เฮ็ดอิหยังนี่ มาถ่ายรูป โอ้ เหมาะแก่การถ่ายรูป ไปกลับซะก่อนพอแล้ว โอ้ บักคักๆ บัดมื้อสุดท้ายจนน่ะคนน่าจะหลาย โอ้น คัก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  พอแล้วบัดนี้เมื่อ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 ยเลาะเลย สิซื้อกินบ่มีเงินซื้อกินเมื่อก่อน มาเบิ่งบรรยากาศยามแลง เอาเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป และผู้ใดอยากให้บุญสู้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้อ่าคลิปนี้เลย เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน บาย ลาก่อน